ค่ะทีนี้พอพูดถึงพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยสมรภูมิการเลือกตั้งอย่างภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคตะวันตกนะเพื่อไทยเขาหมายมั่นปั้นมือเอาไว้เลยนะว่าจะกวาดเก้าอี้สสเนี่ยนะคะให้ได้104ที่นั่งขึ้นไปแต่ต้องบอกว่าพื้นที่เหล่านี้เดิมอะค่ะเคยเป็นพื้นที่ของพลังประชารัฐเขาเป็นแชมป์เลยนะคะเคยปักธงสสในพื้นที่ทั้งภาคที่บอกไปเนี่ยได้มากกว่า30ที่นั่งนะคุณผู้ชมแล้วรอบนี้เนี่ยนะคะอย่างบิ๊กเนมอะค่ะภายในพรรคพลังประชารัฐเดิมที่เขามี ตระกูลสอเข้าไปช่วยอย่างคุณสุชาติตันเจริญคุณสนธยาคุณปลื้มแล้วก็คุณสมศักดิ์เทพสุทินย้ายจากพรรคพลังประชารัฐไปเสริมทัพให้เพื่อไทยรอบนี้ต้องบอกว่าพลังประชารัฐน่าจะเหนื่อยกันหน่อยนะคะ คือแทบไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมคะผลการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 อะค่ะพรรคเพื่อไทยเขาได้สสโซนภาคกลางยกเว้นกรุงเทพไม่กี่สิบที่นั่งเองนะสืบเนื่องมาจากนักการเมืองกลุ่มบ้านใหญ่อะค่ะได้แยกตัวออกไปสังกัดพรรคอื่นนะทั้งบ้านใหญ่สระแก้วบ้านใหญ่มหาชัยแล้วก็บ้านใหญ่นครปฐมนะคะดังนั้นการเลือกตั้งในปี 2566 พรรคเพื่อไทยเขาได้มีการจัดวางผู้สมัครสสภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคตะวันตกไปแล้ว104 เขตค่ะซึ่ง90%เนี่ยนะเกือบ 100% เลยนะคะเป็นผู้สมัครสสหน้าใหม่ทั้งนั้นเลยคือช่วงแรกเนี่ยเหมือนจะหาแม่ทัพค่ายสีแดงในภาคกลางไม่ได้ค่ะกระทั่งได้คนนี้เลยคุณสุชาติตันเจริญนะคะที่เพิ่งเข้ามาสวมเสื้อพรรคเพื่อไทยแล้วก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วภาพของแม่ทัพใหญ่อย่างคุณสุชาติเนี่ยมันก็ปรากฏชัดขึ้นคุณผู้ชมคะเบื้องต้นคุณสุชาติตันเจริญและก็คุณสนธยากุลปลื้มจะร่วมกันดูแลพื้นที่ภาคตะวันออกไล่ไปตั้งแต่ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วแล้วก็นครนายกสำหรับภาคตะวันตกเนี่ยก็ไม่เคยมีแม่ทัพมาก่อนเลยนะคะก็จะมีคุณสุชาติตันเจริญเนี่ยเข้าไปดูแลพื้นที่ราชบุรีนครปฐมเพชรบุรีและกาญจนบุรีรวมไปถึงอีกบางจังหวัดในโซนลุ่มน้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะ ขณะที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยก็ถือเป็นตัวรับอิสระที่เล่นเกมรุกนะคนนี้จะมีการถ้าเปรียบกับฟุตบอลนะคะก็จะวิ่งไปทั้งสนามคุณผู้ชมโดยเน้นแถวโซนปริมณฑลแล้วก็กรุงเทพมหานครนะคะปริมณฑลก็อย่างที่จังหวัดนนทบุรีอะค่ะส่วนคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็เป็นกองกลางนะคะคนนี้จะเป็นตัวเชื่อมกับทุกซุ้มค่ะอาจจะดูแลเองบางเขตในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรี แล้วมันก็แสดงให้เห็นเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเขากำลังเดินหน้าอย่างเต็มสูบแล้วก็ได้แม่ทัพตระกูลสออย่างคุณสุชาติคุณสนธยาและก็คุณสมศักดิ์มาอุดช่องโหว่ช่องว่างในพื้นที่ของภาคกลางค่ะ แล้วถ้าเข้ามาดูแลแบบที่บอกไปแล้วเนี่ยนะคะแน่นอนมันต้องส่งผลกระเทือนไปยังพรรคพลังประชารัฐแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติอย่างแน่นอนคุณผู้ชมเพราะอย่าลืมนะคะว่าการเลือกตั้งสมัยที่แล้วอะค่ะพรรคพลังประชารัฐเขาเป็นแชมป์เลยนะสำหรับสสภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคตะวันตกกวาดสสมาได้30กว่าที่นั่งนะคะแต่ปัจจุบันพอไปส่องดูอดีตสสเหล่านี้อะค่ะย้ายออกไปอยู่พรรคภูมิใจไทยแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติเกือบหมดแล้ว น่าสนใจก็คือขุมกำลังของลุงป้อมพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเหลืออยู่แค่ที่สมุทรปราการเท่านั้นก็เป็นพื้นที่ของตระกูลอัศวเหมนะคะนำโดยคุณต่อศักดิ์อัศวเหมและก็คุณอัควัฒน์อัศวเหมหลานชายของคุณวัฒนาอัศวเหมนะคะก็ตั้งเป้าว่าจะกวาด8ที่นั่งยกจังหวัดนะคะทีนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยแชมป์ปากน้ำเก่าก็หวังทวงคืนเก้าอี้สสนะคะแล้วก็ได้คุณสงครามกิจเลิศไพโรจน์ค่ะอดีตสสสมุทรปราการกระโจนเข้ามารับบทเป็นแม่ทัพค่ายสีแดงอีกครั้งนะคะแล้วก็ให้สังเกตว่าวันที่คุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็คุณเศรษฐาไปจัดปราศัยใหญ่ที่สมุทรปราการนะคะมีคุณสมศักดิ์และก็คุณสุริยะไปโชว์ตัวด้วยถึงแม้จะไม่ได้ขึ้นพูดบนเวทีนะแต่ก็นั่งด้านหลังอะค่ะนั่งบนเวทีปรากฏตัวให้เห็นด้วยนะคะทีนี้ 20 ปีที่ผ่านมาพรรคของคุณทักษิณเนี่ย ไม่เคยแพ้ตระกูลอัศวเหมในสนามปากน้ำเลยนะยกเว้นสมัยที่แล้วนะคะด้วยเหตุนี้แหละคุณอุ๊งอิ๊งจึงประกาศบอกว่าให้เลือกให้ชนะขาดไม่มีเลือกพ่วงเพราะเดี๋ยวจะร่วงกันหมดเหมือนเมื่อปี 62 ค่ะ
ส่วนสนามชลบุรีนะครับพลังประชารัฐเนี่ยย้ายไปฝั่งของเพื่อไทยนะครับไปทำงานร่วมกันกับคุณสนธยาคุณปลื้มที่ตอนนี้ไปช่วยของทางเพื่อไทยแล้วเนี่ยนะครับขณะเดียวกันเองมองกันแบบนี้ครับว่าชลบุรีเนี่ยคุณสนธยาเปิดศึกสู้กับคุณสุชาติชมกลิ่นจากรวมไทยสร้างชาติเต็มอัตราศึกนะครับโอกาสที่พลังประชารัฐจะมีการสอบตกก็มีสูงเหมือนกันสระแก้ว3ที่นั่งนะครับบ้านใหญ่เทียนทองสายขวัญเรือนกวาดเรียบสมัยที่แล้วแต่การเลือกตั้งครั้งใหม่สถานการณ์พลิกผันครับบ้านใหญ่เขาฉกรรจ์สวมเสื้อภูมิใจไทยท้ารบกับขวัญเรือนเทียนทองนะครับส่วนฝั่งของคุณดารุณีภูลประสิทธิ์ค่ายภูมิใจไทยก็ไปชนกับขวัญเรือนเทียนทองจากค่ายลุงป้อมนี่แหละนะครับก็ถือว่ามีการเดิมพันที่สูงเหมือนกันสระบุรีครับพลังประชารัฐยังมีคุณกัลยารุ่งวิจิตรชัยอดีตสสสระบุรีเป็นตัวยืนนะครับมีการคว้าคนจากเพื่อไทยมาร่วมด้วยหวังจะรักษาไว้2ที่นั่งแล้วก็ในส่วนพื้นที่นี้เองในสระบุรีเพื่อไทยเขาก็ตั้งเป้าแลนสไลด์เหมือนกันส่วนเมืองกาญครับ อดีตสส4คนค่ายลุงป้อมย้ายไปอยู่กับภูมิใจไทยก็เลยทำให้ฝั่งของพลังประชารัฐเองเนี่ยต้องพลิกเกมสู้นะครับส่งลูกน้องคนสนิทไปดูก็คือพลเอกณัฐอินทรเจริญ ขณะเดียวกันนะครับสนามราชบุรีลุงป้อมเนี่ยมอบหมายให้ทางฝั่งของคุณวิวัฒน์นิติกาญจนานายกอบจราชบุรีจัดทีมเลยนะครับราชบุรี5เขตแล้วก็สังเวียนราชบุรีเองเนี่ยค่ายลุงป้อมอาจจะเหลือแค่เจ๊บุญยิ่งคนเดียวเนี่ยนะครับส่วนเสียเสงกับหลานชายก็ต้องฝ่าด่านค่ายภูมิใจไทยก็มองกันว่าไม่น่าจะง่ายเหมือนกันนะครับนี่คือแค่ประเมินคร่าวๆให้ฟังในยกแรกนะครับก่อนวันรับสมัครสมรภูมิภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกเพื่อไทยก็มองว่าน่าจะกลับมาบ้านใหญ่ค่ายลุงป้อมก็อาจจะต้องสู้หนักหน่อยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ